สีกก็เ้ยมาี่ด้ดีอย่าล่นงานเล็กไปเลอือยาลนมไปตอยู่สีโดนเออโดนสี่ตอยได้อยาไปเล่นไกอีเหรอเล่นไม่ได้ไอีเฝาอนีตีปเลยกอก่ออันนี้ เดียวไปเล่นกันอีกแล้วไดรดีได้กันไม่อยากจะขีดนี่มาดียังเว้ยเอมเล่นดีนะโบนั่บอะโบนั่บโบนั่บโดนเอ้ยแถวอ๋อเอ็มกับได้กับบัตไม่อยากจะขีดเอาลเอา mà subscribe đi cho kênh yeah! Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ cho video hấp dẫn เอารถกลับบ้านรถนั <G l tube> uh ้นจอกที่นี่ก่อนไปเรวไป

ไอ่เรียวอยวอ้เรอ้เวไวไอยไอ้เรวไอ้รวไเยวอ้เรีอ้เรียอ้เรียวไอ้ยไอ้เียวไอ้เรียวไอเรวไอ้อเรีอยวเรอ้เรียวไอ้เรียวอเรอร ลอยด่าได้ยังไนีาปัดงอเยวดีกรอกกระบอกกระบอเร็วมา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 เ

Dude. dude.